รีวิวชีวิตฝึกงานวันแรกของน้องเอมค่ะ
อาหารเหลว
สูตรลับมัดใจแม่
ที่นี่พวกพี่เขาใจดีกันทุกคนเลยค่ะ เว้นแต่
ไม่ว่าเธอจะป๊อป มาจากไหน คนดูจะ เยอะ ถึงเยอะฉันไม่สนใจ ที่ทำงาน ไม่ใช่ที่มาหาแสง ขอบใจ
หนูก็นั่งเฉยๆของหนูก็ไม่ได้หาแสง มีแต่แสงที่มาหาหนู
ใช่เลยครับใช่เลยครับใช่เลยครับ จริงจ้ะ
มีแต่พวกมีสมองแต่ไม่มีรอยหยักเท่านั้นแหละ ที่หลง
นี่ก็แม่ของน้องเขาไม่สบายอยู่อ่ะ พวกเราก็เลยหาอาหารเหลวหาอะไรให้ไง
ใช่ก็ ถูกต้องเราแค่อยากแบบซื้ออาหารเหลวให้คุณแม่น้องเขาก็ไม่มีอะไรมากนะ
ตั้งใจจะซื้ออาหารมามัดใจคุณแม่น้องเขาละสิ
ไม่จริงหรอก
คิดมาก
ไม่อย่าง
ของฝากคุณแม่น้องเอ็มครับ
โอ้โหของฝาก น้องไก่ครับ ต้องวนนิดนึงครับแต่ข้ามหน้าข้ามตากันอย่างนี้สิครับ
ใหญ่ขนาดนี้นมกูเล็กเลย
การให้อาหารทางสายให้อาหารในแต่ละมื้อ ควรมีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนและเหมาะสม เช็คไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าควรมีอะไรบ้าง
คาร์โบไฮเดรตจากข้าวสวย เช็คครับ
โปรตีนจากไก่ต้มสุกเช็คค่ะ
ไขมันดีจากน้ำมันรำข้าวเช็คครับ
โอ้โห ถือว่าทำการบ้านมาดีเลย สารอาหารหลักครบถ้วนแล้วก็อย่าลืม วิตามินและแร่ธาตุที่มาจากผักและผลไม้ ซึ่งมีกากใยอาหารช่วยป้องกันอาการท้องผูก ซึ่งพบปัญหานี้ในผู้ป่วยที่เคลื่อนไหวได้น้อย
อุ้ยพี่ภูมิคะ เอ็มเปิดไม่ออกอะค่ะ
เดี๋ยวพี่ช่วยครับ
เห็นตอนที่มันจ้องตาพี่ป่ะ มันไม่หลบตาพี่เลยนะ จริงๆ
นี่แค่นี้เลย
อย่างนี้พี่ภูมิต้องไปสอนที่บ้านเอ็มบ่อยๆแล้วนะคะ
ได้อยู่มาทำหน้าทำตาสิ
ระวังกระเด็นนะ
ตกใจค่ะ
ที่ตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวพี่ค่อยๆปั่น
มันควรจะเป็นของเบลสิคะ
เฮ้ย เป็นไรเนี่ยเจ๊
ตกใจอะ
ผมกับพี่ตั้ม มาพร้อมกับแผนชั่ว ที่จะแยกพวกเขาสองคนออกจากกัน
นี่เลย วิธีทำลายความโรแมนติกของสองคนนั้นรับรองทันตาเห็น
หนังค่ะบอก
แหม ปั่นไปหัวเราะไปแบบเนี้ยคงจะต้องปั่นทั้งวันนะจ๊ะ แล้วแบบนี้เมื่อไหร่แม่เธอจะได้กินล่ะแม่คงหิวแย่แล้วสิเนี่ย
แล้วดูสิคะพี่เบิ้มหน้ากากอนามัยก็ไม่มี
อุ๊ยตาย
ไม่ได้มีอะไรกันน้ำลายกระเซ็นลงไปเลยแบบนี้อาหารสกปรกแน่เลยนะคะตกลงว่าที่ทำเนี่ยจะทำของเหลวหรือว่าหาเรื่องอ่อยกันแน่คะ
พี่ภูมิค่ะ เขาหาว่าหนูอะ ตอแหลค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเอง
นี่จ้ะ อาหารทางการแพทย์ชงง่ายพร้อมดื่มได้เลย
อาหารทางการแพทย์ไม่ใช่แค่ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเลือกซื้อวัตถุดิบแต่ยังสามารถคำนวณปริมาณพลังงานและสารอาหารได้อย่างแม่นยำรวมถึงลดความเสี่ยงของการเกิดการอุดตันของสายให้อาหารเพราะมีความหนืดกำลังดี
และที่สำคัญเนี่ย เขายังมีสูตรเฉพาะของแต่ละโรคด้วยนะไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยฟื้นฟูร่างกาย
ใช่
ผู้ป่วยเบาหวานผู้ป่วยโรคไต โอ้ยตายจริง แล้วอย่างนี้เนี่ย คุณแม่หนูอ่ะ ทานสูตรไหนอยู่ล่ะจ๊ะ
หนูไม่ทราบค่ะขอตัวกลับก่อนนะคะ
โอ้เดี๋ยวค่ะ ไม่ทราบอ่ะไม่เป็นไร <laughs> แต่ตรงเนี้ยทราบเนาะสิ่งที่ทำเลอะเทอะไว้เนี่ยเก็บด้วยนะจ๊ะเริ่มเลย
โอ๊ยพี่ภูมิคะชวนหนูทำอะไรก็ไม่รู้เลอะก็เลอะลำบากก็ลำบาก ไอเดียพี่อ่ะเชิญเก็บไปคนเดียวเถอะค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว ฝนตกไม่เปียก
อะไรกัน
ไปด้วยดิ
โอ้ยน้องภูมิเรามาช่วยกันเก็บดีกว่าเนาะ